ในคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยผมได้ทำการแนะนำทีมผ่านด่านที่สามารถเล่นแทน meta เก่าอย่างทีมนักเรียนคู่บวก3พลเอกพิวกิมนะครับซึ่งจะต้องมีหมวกแดงเป็น main นะครับส่วนอีก2ตัวเนี่ยคุณจะเปลี่ยน DPS เป็นตัวไหนก็ได้นะครับการมาของคราวเนี่ยจะทำให้ราพันเซลเนี่ยหุ้นขึ้น ซึ่งในวันนี้เนี่ยจะมีทีมที่ดีกว่าคู่นี้แล้วนะครับผมแต่เงื่อนไขค่อนข้างจุกจิกและคุณจะเป็นที่จะต้องระวังเรื่องการอัพคราวด้วยนะครับซึ่งทีมที่จะมาแทนคราวกับราพันเซลเนี่ยนั่นก็คือคราวกับนากะนะครับผมก็คือดีดราพันเซลทิ้งเลยและใช้นากะเป็นตัว heal แล้วก็ boost damage ช่วยกับคราวนะก่อนที่จะเข้าไปรับชมว่าทีมนี้เนี่ยเก่งยังไงและทำไมถึงเป็น meta ในการผ่านด่านอยากให้เพื่อนรับชมสิ่งที่น่าสนใจของช่องผมกันก่อนนะครับสนับสนุนโจดันโจได้เพียงแค่คุณกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนอกจากนี้ก็ยังมีระบบสมาชิกซึ่งเริ่มต้นเพียงแค่50 บาทและเพื่อนๆก็จะได้รับอีโมจิสัตว์โลกน่ารักและสินค้าใหม่ในช่องกระเป๋าร่มพับได้มี2ลายให้เลือกสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจโจดันโจใบละ199 บาทสั่งซื้อ2ใบส่งฟรีและอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถสนับสนุนค่าเทอมลูกของผมได้นั่นก็คือ Super Thanks นั่นเองนะครับส่วนใครไม่สะดวกก็เพียงแค่กดไลค์และก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการสนับสนุนแล้วนะครับคลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ดไม่มีแร่เกลือมีแต่แร่เพชรโจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่า1ปีเต็มถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือนึกถึง YADA Game Center ใน meta เก่าเนี่ยช่องผมเนี่ยได้ทำการแนะนำทีมผ่านด่านย้ำอีกทีนะครับนี่คือทีมผ่านด่านไม่ใช่ทีมตีบอสนะทีมผ่านด่านที่คุณสามารถกดแค่2 full burst และคุณก็รีบเคลียร์จบด่าน feel เหมือนทีม speed อะไรเงี้ยครับกด2 full burst จบงานให้ได้ซึ่งทีมที่เราเล่นกันใน patch ก่อนเนี่ยคือทีมนักเรียนคู่กับ3พลเอกพิวกิมแต่ในปัจจุบันตอนนี้เรามีคู่หูพิวกิมคู่ใหม่นะครับเป็นคลาวเล่นกับราพันเซลราพันเซลจะ heal เพื่อให้คลาวเนี่ย proc skill ที่2นะครับ Attack Damage 21% ให้กับทั้งทีมในปัจจุบันตอนนี้ได้มีการผสมผสานระหว่างทีมนักเรียนรวมไปถึงทีมคลาวโดยที่คลาวเนี่ยจะทำหน้าที่แทนเทียและเราก็ดีดลาพันเซลออกแล้วก็ใส่นากะเข้าไปในทีมนะครับนี่คือทีมผ่านด่านที่เป็นทีมที่ใหม่ล่าสุดแต่มีเงื่อนไขจุกจิกถามว่าทำไมนากะถึงดีกว่าแต่ทำไมถึงจุกจิกกว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องดีกว่ากันก่อนนะครับว่าดีกว่าราพันเซลยังไงถ้าสมมุติว่าคุณใช้ราพันเซลเนี่ยทีมของคุณเนี่ยจะมีตัว buff อยู่แค่2ตัวครับ1คือคลาวนะครับ buff จาก base attack ตัวเองและก็ buff attack damage จาก skill 2 และก็ skill 3นะครับซึ่งราพันเซลจะ proc skill 2 ให้นะครับลูกพี่หมวกแดงเนี่ยในการผ่านด่านเนี่ยเขาจะทำหน้าที่แค่2อย่าง1คือ Quick Scope Gen Gauge ให้กับทีม2คือกด Burst skill 1นะครับเพื่อ buff Attack 77%ให้กับเพื่อนนะครับ ซึ่งอันนี้จะกดได้แค่2 full burst และหมวกแดงจะกดแค่ burst 1ไม่กด burst 3นะสำหรับทีมนี้ แต่ถ้าคุณดีดราพันเซลออกและใช้นากะแทนนะครับ นากะเนี่ยจะมา boost damage เพิ่มเติมให้นะครับ นั่นก็คือ core damage ก็คือยิง core damage แรงขึ้นที่ skill level 10เนี่ยได้รวมกันถึง 125%เลยนะครับผม ซึ่ง rotation ทีมเนี่ยก็จะเล่นเหมือนเดิมนะครับ โดยที่ตัวละคร burst 3เนี่ยโมเดเนียกับสกาดำเนี่ยคุณสามารถเปลี่ยนได้นะ เป็นตัวอื่นได้ แต่ผมคิดว่ามัน best in slot สุดละสำหรับโมเดเนียกับสกาดำหรือไม่ก็สกาขาวนะ นากะเนี่ย skill ที่ 1 ที่จะทำให้ตีแกนแรงขึ้น 85%เนี่ยเขาจะ proc ให้กับทั้งทีมได้ต้องมีตัวแจกโล่ เราใส่ burst 2ไป 2 ตัวก็จริงครับ แต่ตัวละครที่เราจะกด burst นั่นก็คือคลาวเพราะว่าคลาวเนี่ยจะกด burst แล้วแจกโล่ ซึ่ง skill 1ของนากะ proc ตีแกนแรงขึ้น 85 และยังได้ damage โจมตี 36%นาน 15 วิด้วย นี่คือสุดยอดของ buffer ทั้ง 2 ตัวละครและคลาวเนี่ยจะทำให้นากะหุ้นขึ้นไปอีกนะครับ ทีมนี้ก็เลยทรงพลังมากๆเลย ปัญหามีอยู่อย่างเดียวครับ skill ที่ 2 ราชพรของคลาวเนี่ยจะ trigger damage โจมตีเนี่ย 21% 7 วิเนี่ยต้องได้รับการ heal จากนากะ ซึ่งนากะ heal ให้กับเพื่อนได้แค่ 2 ตัวละครเท่านั้น และเงื่อนไขยากกว่าราพันเซลที่เพียงแค่คุณเอาคลาวไปไว้ตำแหน่งซ้ายสุด เมื่อเพื่อนทุกคนเลือดเต็มเนี่ย RNG ของการ heal ราพันเซลเนี่ยก็จะไปลงหัวคลาวแบบ 100%ทำให้ proc skill ราชพร skill ที่ 2 ได้รัวๆ แต่นากะไม่ใช่อย่างนั้นครับ skill 2 ของนากะเนี่ยจะ heal ให้กับเพื่อนที่มี HP ตอนนั้นน่ะต่ำที่สุด 2 unit ความบรรลัยน่องมันอยู่ตรงนี้ครับผมคลาวเป็น Defender Defender คือ role ที่ HP กับ Defense สูงที่สุดในเกม และ Attack ต่ำที่สุดในเกม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้า core เท่ากันเนี่ย และคุณดันตีบวกอุปกรณ์มาแบบ ID บ้านโตแบบผมนะคือตีบวกไปเรียบร้อยแล้ว HP มันจะสูงมาก ๆ เลยครับ อย่างของผมคือเลือด3ล้าน5ในขณะที่ตัวละครอื่น โมเดเนีย3ล้าน1สกาเลต3ล้าน หมวกแดง3ล้าน1และนากะ3ล้าน2นากะไม่สามารถที่จะ heal ให้กับคลาวของผมได้เมื่อเลือดเต็ม หมายความว่า skill ราชพร skill ที่ 2 ที่ buff damage เมื่อถูก heal เนี่ยคลาวจะต้องเป็นคนยิงเอง ถามว่าเสียหายไหมคำตอบคือพอสมควรแต่ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ย้ำอีกทีนะ ถ้าสมมุติว่าใครเหมือนผมไปแล้วเนี่ย ก็คือไม่ได้แย่ขนาดนั้น เพราะว่า buff ตรงเนี้ยคุณจะหายไปประมาณ 12 วิ แต่อย่างน้อยเวลาคุณเล่นคลาวคู่กับนากาเนี่ย คุณยังได้ core damage 120% ซึ่งเวลาคุณไปผ่านด่าน Rapture ทุกตัวมี call ให้คุณสามารถใช้ buff อันเนี้ยได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย และคุณก็ให้คลาวเนี่ย proc skill ที่ 2 ด้วยตัวเองนะครับ อาจจะเสีย benefit เล็กน้อย แต่อย่างน้อยคลาวก็ proc ด้วยตัวเองได้ ในคลิปวิดีโอเก่าเนี่ยผมพูดไปแล้วนะว่าเราจะเสีย buff ราชพร skill ที่ 2 เนี่ยไปประมาณ 12 วิแล้วค่อย proc ขึ้นมาใหม่อีก 1 ครั้งนะครับ ถามว่ามันเสียหายเยอะไหม ผมว่ามันก็พอเล่นได้ใช้คำนี้แล้วกันนะ ส่วนใครที่คลาวดาวน้อย นากะดาวเยอะ หรือ DPS ในทีมของคุณดาวเยอะ ผมอยากจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ว่า คุณอย่าตีอุปกรณ์ที่เป็นชิ้นส่วนที่ทำให้เลือดเพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นหัวขาหรือว่าเสื้อ โดยเฉพาะส่วนเสื้อเนี่ยเพิ่ม base HP เยอะมากๆเลย 200,000 กว่า ซึ่งคุณสามารถที่จะเลือกไม่ทำ Overload ส่วนเสื้อได้นะครับ แต่คุณอาจจะต้องยอมเสีย Benefit Sub Stat ของ Overload ไปพอสมควรนะครับ แต่อย่าลืมว่า Cloud เนี่ยหน้าที่ของเขาไม่ใช่เป็น DPS นะครับ เพราะฉะนั้นการไม่ทำ Overload ชิ้นหนึ่งเนี่ยไม่ได้เสียหายร้ายแรง ถ้าสมมุติคุณเป็นผู้เล่นที่อยากจะไต่ด่านไปได้ไกลๆ และเล่นทีมสุดโกงทีมนี้นะครับผมมันคือทีมที่ดีที่สุดจริงๆ เพราะว่า damage มันเวอร์มาก buff มันเยอะจัดเลยนะครับผม แต่โอเคถ้าใครทำมาแล้ว ผมแนะนำว่าคุณอย่าตีบวกส่วนเสื้อเป็นอันขาดนะครับผม เพราะว่าส่วนเสื้อเนี่ย ถ้าสมมติคุณตีบวกให้กับ Defender เนี่ย1เลเวลเนี่ยเพิ่มถึงเกือบ 20,000 เลยนะครับ มันเพิ่มเยอะมากๆเลยนะ ส่วนหัวเนี่ยเพิ่มแค่ 6,000 เองนะครับ แล้วก็ได้ Attack ด้วย แต่ Base Attack ของอุปกรณ์เนี่ยมันส่งผลต่อ skill buff คลาว skill ที่ 1 นะครับ เพราะฉะนั้นหัวเนี่ยมันก็ตีได้นะ คุณไปชั่งน้ำหนักเอาเองแล้วกันนะ และก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่สามารถแก้เรื่องของ Max HP ให้กับตัวละครในทีมได้ ถ้าสมมุติว่าคุณพอจะแก้ได้นั่นก็คือคิ้ววิกเกอร์หรือว่าเรียกภาษาบ้านๆว่าคิ้วเลือดนะครับ คิ้วเลือดที่เลเวล 7 เนี่ยจะเพิ่ม Max HP ให้กับเพื่อนๆในทีมที่ใส่คิ้วอันนี้ได้ถึง 9%เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยคุณก็ต้องมาคำนวณ Max HP ของตัวละครในทีมทั้งหมด 5 ตัวของคุณแล้วว่าถ้าสมมุติว่าคุณให้ตัวละครอื่นที่ไม่ใช่คลาวเนี่ยถือคิ้วเลือดเนี่ยเพื่ออย่างน้อยเนี่ยให้นากะเนี่ย proc skill heal ไปโดนคลาวและคลาวเด้ง damage โจมตีให้กับเพื่อนทั้งทีม 21% ได้เนี่ยผมถือว่ายังไงก็ value สำหรับ buff นี้นะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับ โอเค สุดท้ายนี้เดี๋ยวสรุปให้ฟังแบบเร็วๆ อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลาวสามารถเล่นคู่กับนากะได้ และก็เป็นทีมผสมผสานในตอนนี้ที่ดีที่สุดในคอนเทนต์ผ่านด่านนะครับ ย้ำอีกทีนะ นี่คือคอนเทนต์ผ่านด่านนะ เพราะว่าเราใช้หมวกแดงในการกด burst 1ได้ 2 ครั้งนะครับผม เพราะฉะนั้นไม่เหมาะแก่การตีบอสนะครับ ทีมนี้คือเหมาะแก่การผ่านด่านนะ และทีมค่อนข้างดิ้นด้วย แต่ว่าอันนี้คือทีมที่ดีที่สุดในการฝืนค่าพลังแดง และก็ยินดีกับ ID บ้านเล็กที่คราวดาวน้อยแต่ DPS ดาวเยอะด้วยครับ เพราะว่าคุณจะทำให้ทีมอันเนี้ยเล่นได้ค่อนข้างง่าย เพราะว่าคลาว Max HP จะเลือดน้อยนะครับ ส่วนใครที่เป็น ID บ้านโตที่คลาวเนี่ย Max HP สูงเกินไปและนากะไม่ได้ถูกคิวเนี่ย คุณอาจจะต้องยอมเสีย benefit ของ buff skill 2 ราชพรคาวไป หรือไม่ก็ต้องใช้คิวเลือดในการช่วย boost Max HP ของเพื่อนในทีมแทนนะครับผม แต่โดยรวมแล้วต่อให้ไม่ได้ buff ก็เล่นได้อยู่ดีนะครับผมไม่ได้เสียหายอะไรมาก buff อาจจะหลุดเป็นช่วงๆสำหรับราชพร แต่อย่างน้อยก็ได้ damage จากการตีแกนถึง 120%ของนากะก็ยัง value อยู่ดีนะครับโอเค คลิปวิดีโอนี้ถ้ามีประโยชน์รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กับโจดันโจด้วยนะ และเดี๋ยวผมมีข้อมูลอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะมาบอกเพื่อนๆอีกนะครับผม เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ
This is my final battle, give it all I've got. You think you're tough, so come on, bring me your best shot.